สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ข่าวเด่น สถานีบริการตรวจคนเข้าเมืองนครนิวไทเปจัดกิจกรรมวันสตรี กระทรวงศึกษาธิการเชิญชวนเยาวชนเดินทางค้นหาเรื่องราวสุดประทับใจของไต้หวัน ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ เป็นต้นไปการเข้าประเทศเกาหลีใต้ต้องใช้การแจ้งข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์นำสายชาร์จเก่ามารีไซเคิลแลกรับเครดิตซื้อสินค้าในร้านสะดวกซื้อ โปรดติดตามรายงานต่อไปนี้
สถานีบริการตรวจคนเข้าเมืองนครนิวไทเปจัดกิจกรรมวันสตรี วันที่ 8 มีนาคมเป็นวันสตรีสากลสถานีบริการตรวจคนเข้าเมืองนครนิวไทเปจัดกิจกรรม ดอกไม้สื่อความหมายในวันสตรี โดยมีกิจกรรมทายปริศนาดอกไม้เพื่อให้ผู้เข้าร่วมเรียนรู้ความหมายของวันสตรีในแต่ละประเทศพร้อมข้อมูลเกี่ยวกับสวัสดิการและนโยบายที่สนับสนุนสตรีเช่นการช่วยเหลือด้านการจ้างงานและการดูแลสุขภาพแม่และเด็กเพื่อช่วยยอให้ชาวต่างชาติและสตรีในพื้นที่ใช้ทรัพยากรทางสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีและส่งเสริมการพักผ่อนในวันพิเศษนี้ ออกเดินทางสำรวจไต้หวัน กระทรวงศึกษาธิการเชิญชวนเยาวชนร่วมเดินทางค้นหาเรื่องราวสุดประทับใจ กรมพัฒนายุวชนเปิดโครงการท่องเที่ยวเยาวชนไต้หวันปี 2024 ค้นหาแผนที่แห่งความประทับใจ ตั้งแต่วันนี้ถึง 14 มีนาคมนักเรียนมัธยมและเยาวชนอายุ 18-35 ปีทั่วไต้หวันสามารถเข้าร่วมทีมเพื่อสำรวจวัฒนธรรมและเรื่องราวของไต้หวันเช่นต้นไม้เก่าในป่า ตำนานวัด ผลงานสุดท้ายขอองค์ช่างฝีมือหรือคำทักทายจากชาวบ้านทีมต้องสร้างแผนที่แห่งความประทับใจและเดินทางระหว่างมิถุนายนถึงสิงหาคมโดยทีมที่ชนะจะได้รับรางวัลสูงสุด 180,000 ดอลลาร์ไต้หวัน มาตรการเข้าประเทศเกาหลีใต้แบบใหม่ เริ่มใช้ระบบแจ้งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์ 2025 เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปเกาหลีใต้จะใช้ระบบ e-Arrival Card แทนการกรอกแบบฟอร์มขาเข้ากระดาษนักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถกรอกข้อมูลออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ภายใน 3 วันก่อนเดินทาง โดยเพียงกรอกข้อมูลหนังสือเดินทางแผนการเดินทางและอีเมลเมื่อเสร็จสิ้นระบบจะตรวจสอบข้อมูลโดยอัตโนมัติเมื่อถึงเกาหลีใต้ทำให้การผ่านด่านรวดเร็วขึ้น อย่าทิ้งสายชาร์จผิดวิธี รีไซเคิลอย่างถูกต้องแลกรับเครดิตซื้อของ การใช้งานสมาร์ทโฟนทำให้หลายครัวเรือนมีสายชาร์จเก่าและโทรศัพท์ที่ไม่ได้ใช้สะสมไว้มากสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมนครนิวไทเปแจ้งว่าสายชาร์จทำจากพลาสติก PVC ซึ่งจัดเป็นขยะอุปกรณ์ข้อมูล ที่ไม่สามารถทิ้งร่วมกับขยะทั่วไปได้ประชาชนควรคัดแยกและส่งให้ทีมทำความสะอาดหรือรถรีไซเคิล7-11ยังมีบริการรับรีไซเคิลอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นโทรศัพท์มือถือและแบตเตอรี่พร้อมโปรโมชั่นแลกเครดิตซื้อของสำนักงานจึงขอให้ประชาชนใช้ทรัพยากรรีไซเคิลอย่างเต็มที่เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม